เร็วหิว ทุกคนคือเขาเริ่มหิวแล้วนะคะ แต่ว่าพี่แจงนะคะก็จะไม่ให้เขากินนะคะ โอ้แม่อุตส่าห์ทำตั้งนานอย่า เอาเลยแม่เอาเลยอย่า โอ๊ยโอ้โหโอ้โห มันเล่นถุยน้ำลายว่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นะคะพี่แจงไม่ได้มาทำอาหารนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ ตั้งใจจะมาแกล้งพี่มิลินค่ะทุกคนคือหลายๆคนอะทักมาบอกว่าอยากให้แกล้งกันอีกค่ะพี่แจงก็เลยแบบอยากทำคลิปแกล้งเนาะแต่ว่าไม่อยากแกล้งแรงไงสงสารแล้วก็ที่เนี่ยมันถิ่นเขาด้วยเดี๋ยวแม่เขาจะด่านะคะอ่ะโอเคนี่พี่แจงได้สั่งหมูกรอบจากร้านนี้มานะคะ เป็นธานีหมูแดงหมูกรอบนะคะ ก็สั่งที่เพจเขานะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะเขาไม่ได้จ้างเรานะ แต่ว่าอยากกินด้วยนั่นแหละก็นี่เขาแถมพวกซอสน้ำจิ้มอะไรมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่แจงก็จะทำบิงซูหมูกรอบนะคะ ก็จะทำเป็นแบบเหมือนบิงซูเลยอะแล้วก็เอามากินยั่วพี่มิลินกัน แล้วก็เราจะหลอกเขาว่าวันนี้เขาจะทำกับข้าวให้รอกินเลย ไม่ต้องกินข้าวแล้วอย่างเงี้ยรอกินกับข้าวฝีมือพี่แจงได้เลย แต่สุดท้ายนะคะ ก็ไม่ให้กินนะคะ โอเคไหมเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่า
Okay.
เอาไปเข้าเวฟกันเนาะน่าจะทำง่ายอยู่แหละ เพราะว่าแค่เข้าเวฟอะทุกคนมันอาจจะไม่ไหม้นะ แต่ถ้าไหม้ก็คือจบกันนะคะ ไม่ได้แกล้งแน่นอน โอเคไปเดี๋ยวเราเอาไปเวฟ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่แจงก็ทำการเวฟหมูกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นดูนะคะ ว่ามันจะกรอบไหมนะคะฮึบ
Okay.
ข้าวของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยบิงซูเนี้ยมันเหมือนกับน้ำแข็งนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราใช้วัตถุดิบเป็นข้าวนะคะ มันจะได้แบบคนชอบกินแบบหมูกรอบอะไรที่แบบเป็นหมูเป็นมันอะไรเงี้ยชอบเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองหั่นดู โอ้โห ทุกคนฟังเสียงดิ น้ำลายไหลแล้วว่ะ โอ้โห โอ้โห คือมันหนามากอะแล้วก็มันก็เป็นแบบมันๆอะทุกคน แต่เอาจริงๆ ไม่รู้ว่าพี่มิลินเขาจะชอบไหม เพราะว่ามันเป็นแบบมันไง พี่มิลินเขาไม่ค่อยชอบกินมันไง นี่เราลองหั่นดู อ่ะ ก่อนที่เราจะกินกับข้าวนะคะ พี่แจงขอชิมดูก่อน เขาก็เอาแบบน้ำจิ้มมาให้ด้วย เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนว่ามันจะอร่อยไหม นี่ทุกคน
Okay.
โอ้โห เยิ้มๆเลยอ่ะ อร่อยอะ อร่อย อร่อยมาก
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะทำอะไรกินคะ
เขาเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวทำกับข้าวให้ตัวไงตัวไปนั่งรอก่อนดีกว่า
ขอชิมหน่อยดิ
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้หยุดหยุดหยุด
กินยาดองเองเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้คือน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ขอชิมนิดนึงได้ปะ
ไม่ได้
กินก่อนขอกินนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่เอา ตัวเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์ตัวไปนั่งรอก่อนหิวข้าวแล้วใช่ไหม
หิวมากกินขนมแบบเยอะมากเลยตอนนี้อ่ะหิวข้าวเร็วๆ
เดี๋ยวเขาจะรีบทำ ไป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 อุ้ยเร่งอยู่ได้
กินเนี่ยกินคนเดียวขอกินก็ไม่ได้
เอ้า
เร็วหิว
ทุกคนคือเขาเริ่มหิวแล้วนะคะแต่ว่าพี่แจงนะคะก็จะไม่ให้เขากินนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการแบบทำบิงซูก่อนให้มันแบบดูน่ากินน่ากินกว่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งกินอวดเขาดีกว่าไปลุยต่อค่ะเดี๋ยวขอทำการหั่นก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาตกแต่งจานพร้อมกันนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะพี่แจงก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ามันอาจจะเละๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามีดก็ไม่ค่อยคมนะคะแล้วก็บวกกับฝีมือของพี่แจงด้วยนะคะมันก็แบบเละขนาดนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่แจงนะคะจะทำการจัดให้มันเป็นแบบบิงซูนะคะก็คือแบบเอาหมูกรอบวางไว้รอบๆนะคะนี่โหแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะยั่วพี่มิลินนี่คือแบบน้ำลายแตกอะบอกเลยคนดูก็ต้องแบบน้ำลายแตกอะ อยู่ตรงนี้คือแบบกลิ่นมันหอมมากนะดูดิ โอ้ เกือบตก ทำไมมันน่ากินแบบนี้วะ ว้า ไม่เป็นไรวันนี้วันหยุดนะคะเชื้อโรคก็หยุดไปด้วย นี่โอ้โหทุกคน ตรงนี้ยัดไปนี่เป็นไงเรียบร้อยโหน่ากินไหมทุกคนคือแบบร้อนๆแล้วก็หอมขนาดนี้รับรองว่าพี่มิลินนะคะเขาต้องแบบน้ำลายแตกแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราเอาไปกินต่อหน้าเขาแล้วกันเนาะแล้วก็เราก็จะกินคนเดียวโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะโมโหไหมคือคนโมโหหิวมันต้องโมโหแน่นอนไป
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวเขาว่าสั่งหมูกรอบเดี๋ยวก่อนเขาสั่งมานิดเดียวอ่ะมาแค่เนี้ยเขาสั่งมาแค่นี้
ก็แบ่งกันกินไง
เอาเดี๋ยวให้เขากินก่อน
ขอกินหน่อย
เดี๋ยวให้เขากินก่อน
ไหนบอกว่าจะให้เขากินด้วย
ก็เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนคืออะไร
ก็รอเน่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ขอกินเดี๋ยวไปเอาช้อนมาแป๊บนึง
เอ้ย
อยากกินมากหิวข้าวมาก
ทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ย
ว้าวว้าวว้าวได้กินข้าวแล้ว เฮ้ยบังดีบังอ่ะบังอ่ะขอกินมั่งกินมั่
ตัวเขาทำมาแค่ถ้วยเดียวเห็นไหม
อ้าวก็บอกว่าจะแบ่งกันกินไงเมื่อกี้บอกว่าอะไรทำกับข้าวเขากิน
ก็คือคิดว่ามันเดี๋ยวก็คิดว่ามันจะมีเยอะไงแต่มันมีนิดเดียว
ก็แบ่งกันกินชิมคำหนึ่งสองคำสามคำสี่คำห้าคำก็ได้10 คำก็ได้
เขาป้อนเองไม่ต้องถือเอาแค่ข้าวกับน้ำจิ้มก่อน
ไม่เอา
เขาให้ชิมแค่นี้ก่อน
ไม่เอาจะกินหมู
เร็วๆ
no no
ชิมก่อน งั้นเขาไม่ให้กินนะ
no แน่
กินก่อนกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเอาหมูกรอบตาม
ไม่เอา
ชิมก่อนเฮ้ย
no นี่สิเอามือนี่
ตัวเขาอุตส่าห์ทำ
ก็อุตส่าห์ทำบอกว่าทำให้เขากินด้วยเดี๋ยวทำกินต่อเลยเนี่ย
อ่ะป้อน
ไม่เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวตักกินเองเขาเอาช้อนมาแล้วเนี่ย no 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 no
เอาไหม เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้เลอะแดงมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนตัวไม่
หิวข้าวทางเดียว
มีมารยาทเลย
โหไม่มีมารยาทอะไรนี่จะนั่งรอตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าโตก็กินข้าวไปดี
อ้าวเขาอุตส่าห์สั่งมาทำกินตัวก็มาแย่งเขา
ไม่ได้แย่งขอชิมก็ได้
อร่อย
นิสัยไม่ดีอ่ะเร็วๆขอกินหน่อย
เขาบอกให้ชิมข้าวก่อนอะช่วยหน่อยข้าวมันเยอะเนี่ยเขาตักไปเยอะเกินอะ
มันก็คือข้าวเปล่าอ่ะ
ข้าวเปล่าเหมือนตัวอันนี้มันบิงซูหมูกรอบเลยนะ
ต้องราดซอสแบบ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้ว
อย่ามายุ่งกับเขาเขาอุตส่าห์
จะให้เขากินดีๆหรือว่าให้เขาเท
ตัวมันอร่อยเขาไม่อยากแบ่งตัว
ฮะ แล้วอดข้าวมาเกือบ24 ชั่วโมงแล้วเนี่ยมาเร็วๆ
อีนี่มันยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยยาแม่ช่วยด้วย
แม่ใจเขาก็กินนะ แม่มาเร็ว
No no
แม่ช่วยกันช่วยกันแม่แม่เร็วแม่เร็วแม่
no no
แม่เร็วมาเร็วแม่เอาไปเลยแม่เอาไป
No
แม่เอาไปเร็วแม่เอาไปเร็วว้าว
แม่ โอ้แม่อุตส่าห์ทำตั้งนานอย่า
เอาเลยแม่เอาเลย
อย่า โอ๊ยโอ้โห
ว้าวเป็นไงแม่
อร่อย
อร่อยอร่อยแม่ป้อนหน่อยป้อนหน่อยเร็ว
โน่แม่หยุด
โอ๊ย
ตัว
ขอสองคำด้วยนะ
ไป no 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 เขาไม่ให้ตัวกิน
ได้ว่ะจริงจังว่ะจริงจังว่ะ
ตัวแม่ก็มาแย่งเขากินตัวก็มาแย่งเขากินน่ะ
เฮ้ยตัวอย่ามือ ลิ้นกูก็ไม่ยาว
มันเล่นถุยน้ำลายว่ะเอาขามาพาเขาทำไมเนี่ย
อร่อยว่ะ ทำเองจริงเหรอเนี่ยไม่เชื่อเอาจริงๆ
ตัว เฮ้ยเด็กกัสก็จะมาแย่งตัวเนี่ยเอา
ไม่กิน
มาก็ไม่กินว่ะเราขอ
อร่อยนะเนี่ย
ไม่เอาอย่ามาแย่งเวกัสอย่ามาแย่ง
อร่อยอร่อยเอ้ยครั้งแรกที่เห็นตัวทำแล้วทำอร่อยหรือว่ามันสำเร็จมาแล้ว
มันมาสำเร็จแล้ว
ถึงว่า
ตัวมันเละหมดแล้วเนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งทำเป็นบิงซู
ตัวถือซ่อม
คือแบบกูกลัวเขาแย่งเกินไปอะถือส้อมแบบนี้ทำไมต้องมาแย่งเขากินด้วยอะ
อร่อย อร่อยเพราะว่าตัวอยากกินเลยตัวลดความอ้วนอยู่ไม่ใช่หรอ คนลดความอ้วนเขาไม่กินหมูนะ
ตัวเขาทำมาครึ่งชั่วโมงตัวรู้ไหมว่าหมูกรอบเนี่ยต้องเวฟ20 นาทีกว่าเขาจะจัดจานอีกแล้วตัวก็มาแย่งเขากินน่ะ
ก็ตัวบอกว่าตัวจะทำให้เขากินไงจริงๆผมต้องราดซอสแบบบิงซูจริงๆนะตัวถ้าเป็นแบบนี้อ่ะถ้าตักแค่นี้ไม่ได้มันต้องราดแบบนี้เลยจู
ตัวอย่ามายุ่งของเขามันเละหมดแล้วเนี่ย
ไม่เละไม่เละมันก็กินได้เข้าปากเหมือนกันเนี่ย
อุ้ย
เอาไปทำไมต้องมา
ถ้าตัวจะตามมาทำไม
มันอร่อยจริงๆ
เอาไปกินในห้องคนเดียวละ
ไม่ได้
ตัวไม่เอา
ไม่เอา
อ้อนวอนเรา
อร่อยมันทำไมอ่ะ
หอมแก้มเรา
แม่อยู่นี่
ทั้งแม่
แม่
หอมแก้มเราก่อนเร็วๆ
เพื่อหมูกรอบนะเนี่ย
อ่ะกินเลยจริงๆไม่มีอะไรหรอก
ทำไมอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
กินเข้าไป กินเข้าไป
อุ้ยฟัน
เอ้าฟังไงใครบอกว่าอะไร โอ้มาเป่าไปเร็วเป่าเร็ว เป่าเร็วอันไหนไหนมีความงงง
ไม่ต้องกินแล้วเขาขอกินเอง
มา
ไปเลยงอน
ก็นี่ป้อนแล้วเนี่ยป้อนเมื่อกี้ป้อนแล้วเนี่ย
ตัวชอบแย่งเขากินอ่ะ
ไม่ได้แย่งก็แบ่งกันกินไง
แล้วตัวลาดอ่ะเห็นไหมแล้วคนอื่นจะมากินต่อได้ยังไง
เอาตัวก็เอาใหม่ดีตัวไปทำใหม่ดี
มันหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้ทำไมสั่งมาน้อยนิดจัง
เอาตังมาดิ
<laughs> กินเองล่ะ
คือแบบกะว่าจะไม่ให้มันกินนะแต่ว่ามันแย่งแล้วแม่ก็มาลุมช่วยด้วยอ่ะ
อร่อยแล้วเนี่ยอร่อยจริงๆนะ
อ่ะเขาให้กินก็ได้ เดี๋ยวแบ่งแม่กับหลานกินด้วย
แล้วทีเขาอะหวงกิน
ก็ หยอกก่อนเถอะเขาก็ให้ตัวกินแหละเขากินไม่หมดหรอก
อร่อยอร่อย
โอเคก็อร่อยใช่ไหมเขาทำกับข้าวเป็นไง
อร่อย ข้าวเยอะไปหน่อย
ก็บิงซูไงมันไม่มีน้ำแข็งไงเขาก็เลยใช้ข้าวแทนไง
แล้วทำไมไม่เอาน้ำแข็ง
ก็เย็นหมด โอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
ค่ะ
แล้วก็อยากให้พี่แจงมาแกล้งอะไรพี่มณีก็บอกมา
ใครอยากให้พี่ลินแกล้งบ้างนะคะเดี๋ยวมาเอาคืน
No ใครคอมเมนต์แบบนี้พี่แจงลบนะคะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย